วัดสิเออเออ
เออเอออุ้ยอุ้ย ปึ๊ดปึ๊ด
โอ้ยว้ยว้ยว้ย
ปึ๊ด อุ้ย อุ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาตินะคะ วันนี้ปันปันจะมาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะ นี่เลย คันไม้ไผ่ของปันนะคะ วันนี้ปันเอามาแค่สองคัน เพราะปันไม่รู้ว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ปันก็อยู่ในลำคลองเล็กๆของหมู่บ้านนะคะ ที่เนี่ยปันยังไม่เคยมาตกเห็นเขาว่า ช่วงที่น้ำท่วมของปีที่แล้วว่ามีปลาในบ่อของคนอื่นไหลมาอยู่ในนี้ ปันก็จะลองมาตกดูนะคะ ว่ามันยังมีตัวให้ปันตกอีกหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเข้าไปตกปลาเนี่ย ปันขอฟันทางเข้าไปก่อนนะคะ ไปค่ะตามไปรับชมกัน โอ้ยมันรกมาก
ลกจัดอะ
ฟันขนาดนี้จะมีปลาให้ปันตกไหมเนี่ย
นี่ต้องบุกเบิกเองเลยนะเนี่ยเราต้องเปิดหมายเองเลยนะ
ได้ได้
ลกจัด
หมายนี้จะบอกใครเชียวนะ ถ้าได้มาหลงได้นะเนี่ย เอาละค่ะ และตอนนี้ปันก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาตกปลาแล้วค่ะ แล้ววันนี้เหยื่อที่ปันจะใช้นะคะ นี่เลยค่ะ ฟิชคิลเลอร์สูตรแยมโลนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องผสมอะไรเลยค่ะ เทน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ตัดไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมกัน โอ้ยหอม
หอมขนาดนั้นเชียว
ใช่ ดมดูไหม กลิ่นน้ำหวานอะ
อืม หอม
โอ้ตัวนี้นะคะมันมีความเหนียวของมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องผสมอะไรเลยค่ะ ตัวเดียวเอาอยู่ เทน้ำไปสักนิดนึง ผสมแค่ พอที่เราต้องการ เหมือนนัวแป้ง แป้งอะไรอะ แป้งอะไร แป้งซาลาเปา ตุยๆ นี่เริ่มเหนียวแล้วนะ เริ่มเหนียวแล้ว
กลิ่นมันหอมอ่ะกลิ่นลอยมาถึงนี่เลย
ใช่ กลิ่นหอม ก็เราก็เราเรามาลุ้นกันค่ะว่าปลาจะกินเหยื่อปันหรือเปล่านะคะ เราจะปั้นไปเลย ไม่สิใหญ่เกิน แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว มันจะรีบไม่ได้นะคะ มันขออ่อยมันไว้สักนิดนึง อ่อยปลาก่อน อืม โอเค ตามไปรับชมกันค่ะว่าปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่านะคะ
เฮ้ยอันนั้นเราจมแล้วจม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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปันไม่เห็นตอนทุ่งจุงโอ้ยปัญญาเห็นมันเป็นยังไงอะ ได้แล้วได้แล้ว ทุกคนปันได้ปลาแล้วนะคะ ปันไม่เห็นเลยอะตอนที่ทุ่นมันจมลงไปอะปัญญาจะเห็น
แต่กล้องเจอให้หรอกนะ
ได้แล้วตัวแรกได้แล้วเย้
อืม
ไซส์กำลังสวยเลย แต่จะวกก่อน
เฮ้ยขันน้ำมาต่อนะ ขันน้ำต่อแล้ว
จะจมแล้วจะจมแล้ว
จมแล้วจะจมแล้วจะจมแล้ว
ดึงไหมดึงไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ดึงยัง
เอาเลยเดี๋ยวดิ
เอ้ย
อืม ไม่โดน
เราดึงช้าไปเหรอ
ไม่รู้ เหมือนฝนลงเม็ดเลย ใช่ไหม
ใช่ ฝนตกอะ เอามาเลย
โอ้มันหนักทุ่นจนจะจมอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยมันตอดปะ เออเหมือนมันตอดเลย นั่นนะจะจมแรงไม่จมแรงแล้ว
บางทีก็เข้าใจว่าเหมือนปลาซิวมาตอดทุ่นอะ อย่างเงี้ยปลาตัวใหญ่จะทันปลาซิวไหมอะ ไอ
ปลาซิวมันตอดแค่ทุ่นนี่
เนี่ยมันเหมือนจะจมไหม
มันเหมือนจะจมแต่มันยังไม่จมไง ปลามันอาจจะเล็มๆอยู่หรือเปล่า
ลืมจนหมดแล้วนะ
ก็พอใกล้จมนั่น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  อย่างนั้นนะอย่างนั้นอ่ะ
วัดสิเออเออ
เออเอออุ้ยอุ้ย โอ้
โอ้ยไปได้ตัวใหญ่ อุ้ย ไซส์ใหญ่มากทุกคนดูสิโอ้โห
โอ้ย นี่มันปัง
อุ้ย
โอ้
ไซส์ใหญ่มาก
อืม
โอ้ยจริงนี่นะคะ fish killer ของปัน นี่ ได้ตัวใหญ่เลยตัวขาวจั๊วเลย
เป็นไงร้อนไหมครับ
จะเหลือเหรอ อบอ้าว ฝนก็ฝนลงเม็ดในกล้องเห็นหรือเปล่า
ฝนลงเม็ดแต่ว่ายังจมไม่หนักเท่าไหร่
อืม ฝนก็ตกแดดก็ออก เท่านั้นยังไม่พอ อบอ้าวจัด นี่ ใช้ทุนชิงหลิวก็ลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะ
มันค่อยๆค่อยๆจม
มันค่อยๆจมไง ตืบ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 อย่างนี้อยู่ เดี๋ยวปั้นลำรอก่อน ช่วงที่ปลาไม่กินเราก็ปั้นลำเป็นก้อนไว้ก่อน
จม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 
อุ้ยอุ้ย ตัวที่สามได้อีกแล้วค่ะ
เอ้ย มันมีแต่ปลานิลนะ
ว่าสิ ก็เขาก็บอกว่าปลามันหลุดมาไหลมาอยู่ในนี้ แล้วปลาอื่นจะไม่มีเลยเหรอ
ปลาอื่นมันไม่รู้แต่ที่รู้คือปลาที่หลุดมาเนี่ย มันมีแต่ปลานิลเหรอ
แต่ก็ได้ยินเสียงปลาตัวใหญ่ฮุบ แต่ปันก็ไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไรหรือว่าเป็นปลานิลเหมือนกัน
เราเห็นปลามันฮุบอะเรามองไม่ได้ว่าปลาอะไรน้ำมันขุ่น
แต่ว่า แต่ว่าอย่าไปสนใจเลย เอาปลานิลให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> แสดงว่า ปลาไม่เคยกินเบ็ด ปลาก็เลยไม่ค่อยระแวง โยนให้ปลากินนะคะ เพื่อปลาจะเข้าเยอะๆ ไม่ถึงปลาซิวเข้าเยอะๆ
อืมมันตอดมันดึงตึ๊บๆนั่นนะ
จริงปะ ว้าว โอ้โห โอ้โห จะจมแล้วครับ จะจมแล้วครับ อืม
อุ้ยสู้จังอุ้ยเบลอเลย
ทุกคน ได้ไซส์ใหญ่อีกแล้ว โอ้ย
อุ้ยโอ้โหกระเด็นเข้าตา
โอ้ย ไซส์ใหญ่เลยอ่ะ อุ้ย ขี้แตก ขี้แตกเลย ดูดิ ว่ามันกินลำ
ไซส์ใหญ่เนาะ
อืม ไม่มีถุงมือ
ลงเหงือกเลยคุณพี่คะ
เอ๊ะ อันนี้มันเป็นหลอด สามารถหลอดดูดน้ำได้ ได้ได้หลุดดูดน้ำได้ โอ้คืออะไรอ่ะ ลาซิลลาซิล
ลำมันลำมันกระจายไง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวปาต้องใช้ที่ดักกุ้งมาดักปลาซิวแล้วมั้งเยอะเกิน มันรบกวนปันด้วยอ่ะ ไปกินที่อื่นไป
มันไม่ได้ตอดนะมันหนักขนมปัง มันหนักเหยื่อ มีเสียงปลาฮุบอะ
ได้ยินเสียงปลาฮุกตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่ แล้วปันได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย อีหยังก็
เฮ้ย ได้ปะ
อะไรอะจมลงไป
เอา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 
จม
ลอยแล้วนั่น
ว้าว
เอา
มันจะเอาจริงแล้วมันจะเอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริงสิเอาจริงสิเออ
เอาดิดิดิ เออเออ
<laughs> เทนเทนว้าวนี่เลยนะคะ ไซส์กำลังสวยเลย ได้ไปกี่ตัวแล้วนะหลายตัวแล้วนะ โหถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย
ลองใส่ ไอตัวที่หลุดมามีหลายขนาดจังเลยนะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นลูกๆของปลาหรือเปล่าแบบมาแม่มันอาจจะหมดไปแล้ว
ไม่รู้ ก็มันหลุดมานานแล้วนี่
อืม
ใช่ไหม
ก็รุ่นก่อนรุ่นรุ่นใหญ่ๆอาจจะหมด อันนี้เหลือให้เราแต่รุ่นไซส์นี้ไง อุ้ย
โอ้โห
อะไร
ทุ่นจะจมอยู่แล้วสงสัยใช้เยอะนักไปเนี่ย
<laughs> โอ้ ไม่ใช่
ฮะ
ปลาตอด นี่ไง
ตึ๊บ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 สังเกตดีๆแล้วกัน เฮ้ยจะจมแล้วจะจมแล้ว
เอายัง
รอความพร้อม ถ้าจมดีก็เอาเลย
เอาเลย
พอบอกจะเอาเลยนี่ยังไม่ดึงสักที
ว่าเรื่องไม่โดน แสดงว่าเมื่อกี้มัน
กระทุ้นเม็ดมันใหญ่ไปเราต้องเอาเล็กนิดนึง
โอเค โอเค
โอเค โอเค
โอเค โอเค มากิน ตีน้ำให้มันปลาได้ยินจวบจวบจวบ เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่ไม่แน่นะ เห็นไหม เนี่ยทุนกำลังพอดีเนี่ยพอทุนเล็กลงมานี่มันลอยละ
มันถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ โอเค
ผีเข้าผีออกนะคะท่านผู้ชม
ตอดบอ
อืมอืมอืมเริ่มจมเรื่อยๆแล้ว
คุณรอดดาว
ไอ้มันก็จมอยู่นะ นั่นๆจะจมแล้ว อีกนิดเดียวเอง ลอยขึ้นมาแล้วนั่นน่ะโอ้โห
โจม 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 โอ้โห ดิ้งดึงดิ้งดึงใหญ่เลย
เป็นตะกล้องตะกล้องดึงไปแล้วจริงๆ
ไม่ต้องเลย นั่นไง นั่นไง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
เอาแล้ว
อุ้ย
เอาแล้ว
สู้จังสั่นเลยอะ อืม
อุ้ยตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ
โหสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเมื่อกี้ยิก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 เลยอะ
ลุ้นมาก กลัวจะเป็นตัวอะไรนะ อะไรนะ ปลาอย่างอื่นไง
เออ
ลุ้นกว่าอะไรอีกนะ ไม่มีถุงมือ นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้ฝนจะตกแล้วฟ้าร้อง ถือกล้องให้ดู ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ว่าจะให้ดูก้อนเมฆมาแบบสีดำๆ ดำมืดตื้อๆเลยค่ะ
อืมตายแล้วจะจมละ ยึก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 
แต่ก็ชอบหลอกอ่ะ
อันนั้นเห็นไหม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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้แรงแรงนะ
บางทีก็ลุ้นมากเลยว่ามันคือปลาอะไร เอาไปเลยเอาไปเลยยกให้เออเอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ตัวมันขาวอะเนาะ
อืม หรือว่ามันเพราะว่ามันเป็นอะไรอะใต้ใต้ในน้ำใต้น้ำอะ ขี้โคลนเหรอ เขาเรียก
ขี้โคลน
ใช่แล้ววันนี้น้ำขุ่นด้วยนะคะ
อ๋อปาล์มเปลี่ยนสีได้เหมือนกิ้งก่าใช่ไหม
ก็เห็นน้ำขุ่นน้ำไม่ใสอ่ะ ดูสิได้แล้วนะคะ ตอนแรกที่ไปมาตกปลาคือแดดร้อนมาก แดดร้อนจนจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตอนนี้คือ คือฝนตกฝนลงเม็ดมันไม่รู้ว่าในกล้องมันมองเห็นหรือเปล่าในน้ำอะค่ะเป้ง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  อืมอืม เฮ้ย ไม่มีอะไรปลาซิวต่อ ปลาซิวอะบางทีอะมันชนดูทุ่นปะน่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันก็คิดอย่างนี้ตั้งแต่มาแล้วนะคือปันคิดว่าตอนแรกที่มาเนี่ยน้ำมันขุ่นใช่ไหมพอน้ำขุ่นเนี่ยปลาจะไม่เข้า ที่ไหนได้ มีปลาแต่สุดท้ายมันก็ได้ปลากลับบ้าน ปลาไม่ต่อแล้วหรอหรือว่ามันเป็นเพราะอากาศจริงๆฮะ
เอา
มันหมด ปลา
เหยื่อหมด
ปลากินหมด
อืมต่อละต่อเลยอะ เฮ้ยจะจมแล้วจมแล้วจมแล้ว ปึ๊ดปึ๊ด
โอ้โหเว้ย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 
ปึ๊ด อุ้ย อุ้ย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 
มาเลยมาเลย โอ้โห สู้ซะอลังการเลย นี่เลยได้อีกแล้วนะคะนี่เลย
ฝนตกนะ
อืมฝนตกแล้ว
ปลาก็ยังเข้าอืม อุ้ย
เม็ดใหญ่ขึ้นแล้วหลบก่อน
ดูท่าฝนจะตกหนักขึ้นนะเนี่ย
มันเล่นไปเล่นมามันก็เลยมีหัวใจมาให้ ทุกคน คือตอนแรกอะปันก็จะกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าฝนมันตกแล้ว ตอนนี้ปันตีฝนกลับบ้านไม่ได้แล้ว ปันก็เลยนั่งรอ ปลาก็ ปลาก็ไม่เข้าแล้วนะ แล้วเมื่อกี้เห็นตัวเงินตัวทองผ่านว่ายน้ำไปปิ้วไม่เจอพวกเรา พอได้ยินเสียงปันทีแง่หนีจมน้ำหนีไปเลย
เงินทองมาแย่งปลาเราเว้ย
อืม น่าจะมาแย่ง กลัวมันจะกัดสวกอะดิ
เออจริงเนาะน่ากลัว ฝนก็ยังตกอยู่นะครับดูดิ
อืม
มีเบาบ้างหนัก
ข้างหลังก็ฟ้าร้อง
เบาบ้างหนักบ้างเป็นบางจุดอ่ะ
ปันว่าเราต้องกลับบ้านแล้วแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวปันจะลงไปเอาปลาก่อนนะคะ ฝนเบาแล้ว และนี่ก็คือฝีมือของปันปันในการตกปลานิลในวันนี้นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยค่ะ เหยื่อตกปลา Fish Killer สูตรแยมโลนะคะ ถุงนี้นะคะ สูตรนี้นะ ใช้ง่ายมาก คือไม่ต้องมีอะไรเลย แค่ผสมน้ำพอเหนียว ให้เราพอใจอะ แล้วเราก็อ่อยปลาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Fish Killer เหยื่อตกปลามหาเทพเลยค่ะ ส่วนปันต้องขอลากลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปันปันด้วยนะ ปันปันฝากเพจชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติให้ปันปันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย